ล่าคลาสสิก รอบคันกันนะครับ อันนี้ซูซูกิฟอนเต้นะครับ 49,000 ขายนะ
ปล่อยเท่าไหร่คันเนี้ย
ไหนครับ อันนี้ 79,000 ครับ คลาสสิก
เสียท้ายหน่อยเดียวมันไม่รับกัน
ให้ดู
ท้ายมันโด่ง หน้าสวยตัวสวย เจ้าแปด
ภายในทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ เยี่ยมเลย มือเปิดฝั่งนู้นมันแตกนะ ซื้อเปลี่ยนได้ ห้องเครื่อง สักครู่ครับ EF 660 cc นะครับคาบู คราวนี้ทำแอร์ใหม่มาทั้งชุดเลยนะครับ ให้ดูนะ เดินท่อแอร์ใหม่อะไรใหม่หมดนะครับ สตาร์ทรถให้ฟัง ดูกันยาวๆเลยครับ รถติดแล้วนะครับ แอร์ทำงานได้นะ แรงเลย ปรับน้ำยาได้ ครับ เกจวัดใช้ได้หมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร แต่ดัง ไฟในรถ ติดปกติ นะครับ ใครสนใจไปเก็บงานต่อก็ ลองดูนะครับ คันนี้เปิดไว้ที่ 79,000 นะครับ โครงสร้างสวยๆ เก็บต่อไม่เยอะนะครับ คันนี้ผมขับกลับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะ มาอยุธยา ขับเที่ยวเขา ขึ้นเขาใหญ่ขึ้นไล่ทอร์นาโด ทางชันเอาอยู่หมดนะครับคันนี้ ขับเที่ยวได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดี ดูแลรักษาง่ายครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ของใหม่เลย 79,000 บาทครับราคานี้ ใครสนใจก็มาดูรถได้ที่อยุธยาหลวงปู่ทวด สายเอเชียนะครับ กิโลเมตรที่ 44 0624626926 โอเคนะครับ